สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสองเนาะค่ะเนาะสิบสอง มิถุนายนเด้อค่ะ แล้วก็เป็นวันที่มีแดดออกค่ะ ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าแล้วค่ะ แจง เห็นว่าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะดอกอ่าถุงมือจิ้งจอกหรือว่า foxglove เขาได้บานแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวแจงพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้า ตามแจงมาเลยค่ะ ค่ะเฮามาเริ่มตรงโซนนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ <laughs> ดอก ถุงมือจิ้งจอกเด้อค่ะเด้อ foxglove เนี่ยค่ะ เขาสิเป็นลักษณะแบบนี้เด้อค่ะเด้อ สีชมพู บ้าง สีขาวบ้าง แต่ว่าอันนี้เป็นชมพูเข้มหรือว่าชมพูอมม่วงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สีขาวก็มีเด้อค่ะ แต่ว่าสีขาวเนี่ยหังบ่ใครพ้อหลายค่ะ แต่ว่าแจงเริ่มเห็น อ่าสีขาวหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะปีนี้ เนี่ยค่ะ ดอกอ่า foxglove หรือว่า ถุงมือจิ้งจอกนะคะ ที่จริงน่ะ สายพันธุ์ที่อยู่ตรงบ้านแจงน่ะ เขามีพิษเด้ค่ะ คือว่าเชยชมได้ค่ะ แต่ว่า อ่าเขาเจ้าบ่แนะนำให้ไปจับไปหยังเนาะค่ะเนาะถ้าอยากจับเขาอีหลีก็จับแล้วก็ไปล้างมือเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ในดอกเขามันสิมีเป็นจุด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 สีดำข้างในค่ะ เดี๋ยวแจงพาไป เบิง ตรงมุมที่อยู่ด้านล่างเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ จ้าไอ้ foxglove บางชนิดก็บ่มีพิษเด้อค่ะ แต่ส่วนมากก็มีพิษแล้ววะตามที่เขาเจ้าว่าเนาะอืมแล้วก็ อ่า พวกนักวิทยาศาสตร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นนิยม นำมัน ดอก foxglove นี่แหละค่ะ ไปสกัดเป็น ยารักษาโรคหัวใจเด้อค่ะ เนี่ย ปีนี้นี่ ไอ แจ้งว่าต้นเขาบ่งามคือปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วต้นเขาสิอวบงามกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้แจงสังเกตว่า อ่าสิเป็นดอกไม้หรือว่าพืชพันธุ์ผักป่าจั่งซี้ก็บ่งามคือปีที่แล้วเนาะค่ะ มันก็เป็นปีๆเนาะเพื่อนๆจ๋าพี่ๆจ๋า อืมนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อืมเห็นบ่ ตามที่แจงหาข้อมูลข้อมูลเบิ่งในอั่น ใน Google เนาะค่ะเนาะเขาเจ้าว่า อ่า ดอกอันนี้เนี่ย มีพิษหลายต่อกระต่ายเด้อค่ะ พิษของเขานี่สามารถฆ่ากระต่ายได้เด้อค่ะ โอ้ เนาะแจงก็เพิ่งฮู้นี่ล่ะค่ะ โซนนี้แจงบ่ให้คุณสามีเพิ่นตัดหญ้าค่ะ เพราะว่าโซนนี้นี่แจงจงไว้ถ้าเก็บอัน เก็บผักป่ากินค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะสวยๆเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ คนที่ได้รับพิษของดอก อ่าถุงมือจิ้งจอกเนาะค่ะ ก็สิมีอาการ คลื่นไส้อาเจียน บางคนนี่ก็ เซตให้หัวใจ เต้น ผิดจังหวะเต้นเร็วกว่าปกตินะคะ เห็นบ่ขนาดเพิ่นว่าไอ้ ต้นอันนี้ดอกอันนี้นำไปสกัดเป็นยา รักษาโรคหัวใจ โอ้โอ้แต่ว่ากะ ถ้าได้รับพิษแล้วกะ สามารถเฮ็ดให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ เบิ่งดูล่ะคะเบิ่งความ เบิ่งความสลับซับซ้อนของ ของเขาตัวล่ะอู้แจแจงผ้าดงหญ้าเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ <laughs> ดงหญ้าจะเห็นเลยค่ะ <laughs> อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นความสวยงามเนาะค่ะเนาะ อืม นี่เด้อค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งดู โอ้ยธรรมชาติดีบ่คะ ขอบคุณพ่อพระพิรุณเด้อค่ะเด้อ เนี่ยเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าแดดแห้งแล้วเด้อค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นเห็นบ่คะขาวๆนี่ เอ็กแซกนะคะ แมลงเขาวางไข่ค่ะ เขาก็เลยอั่นปล่อยน้ำลายมาเพื่อที่สิ อ่า ปกป้องไข่ของเขาเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้องจ๋าเชยชมดอกไม้ป่าเป็นน้ำแจงเด้อ อู้ ดอกอันนี้บานแล้ว อืม ดอกโคเวอร์ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วบ้านแจงตรงนี้เนี่ยสิมีดอกไอ้ มีดอกไอ้เลซี่หลายแต่ว่าพอดีอั่นคุณสามีเพิ่นให้เขาเจ้ามาเกตค่ะ มาเกตมาเกตดินบัดนี้ ดอกเลซี่เนี่ย มันก็เลยบ่หลายคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ดอก เดซี่นี่สิบานเต็มเลยเด้อค่ะ พยายามหมุนกล่องให้ซาแล้วค่ะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปของ ดอกไม้ป่าเด้อค่ะ ที่ชื่อว่า อ่าถุงเท้าจิ้งจอกเนาะค่ะ หรือว่า foxglove เนาะ อืม เป็นธรรมชาติที่แจงเอามาฝากแถวบ้านแจง อยู่บ้านแจงนี่แหละค่ะว่าแม่นแถวละอยู่บ้านจะหีดนี่แหละค่ะ <laughs> เห็นบ่อุ้ยเอกแซกขึ้นมาหลายแท้ เนี่ยค่ะ ดอกเดซี่ ดอกเดซี่นี่โอ้ยปีที่แล้วตรงนี่บานเต็มเลย เต็มบานบานคักบานแน่ แต่ว่าปีนี้คือว่าเนาะค่ะเนาะเฮาได้ไถเกตพื้นที่มันกะ บ่หลายเดี๋ยวเดี๋ยวปีที่แล้วเขาก็สิเกิดขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นดอกเดซี่นะคะเพื่อนๆจ๋า มีแน่แต่ว่าหังบ่หลาย คือปีที่แล้ว พี่น้องค่ะ <laughs> ถ้าผู้ใดบ่มักดอกไม้ก็ เลื่อนผ่านได้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้แจงตั้งใจเฮ็ด เป็นคลิปสำหรับดอกไม้ ป่า นะคะ ดอกหญ้าไหม อืมเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะตอนเช้าเก้าโมงเช้าเนาะค่ะวันที่มีแดดของวันที่สิบสองมิถุนายนเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี่สามีแจงเพิ่นก็ตัดหญ้าค่ะ <laughs> เพิ่นก็พยายามเฮ็ดเต็มที่ของเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะมือใหม่ค่ะมือใหม่มือใหม่ในการฝึกใส่รถแทรกเตอร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้นี่แม่นหมดเลยดอกเดซี่ขาวๆจังซี่ค่ะเนี่ย เต็มเลยงามแฮง ปีหน้าเอาใหม่ค่ะปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าค่ะเขาสิเกิดขึ้นมาใหม่ให้เฮาได้เชยชมอยู่ดอกค่ะ เราแจงผ้ายางขึ้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะ น้องกวางเขาเจ้ากับมามานี่แหละค่ะซุมือ มาเชยชมมากินหญ้า อยู่นี่ล่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนจ๋าเบิ่งดูล่ะ งามบ่คะ ธรรมชาติอีหลี อืม เดี๋ยวแจงพาไปเบิ่ง เดซี่จ๋าเธอคืองามแท้ เนี่ยค่ะ นี่เนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะคลิปเพื่อ ธรรมชาติค่ะ คลิปคลิปธรรมชาติบำบัดเนาะค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ้า อย่างกระสิบพาเบิ่งแตะโซนนี่แหละค่ะ โอ้แปดนาทีแล้ว คือไวแท้ เข้าเดี๋ยวแปดนาทีแล้ว นี่ค่ะ ดอกไม้สีเหลืองก็เริ่มบานแล้ว อุ้ยคืองามถึง อันนี้ดอกอีหยังเนาะเนาะ หมูตัวเป็นดอกไม้ป่าเด้อค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ คราวเดียวแปดนาทีกว่าแล้ว นี่นะคะ พี่น้องจ๋า ไปเข้าไปเบิ่งมังหันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Jang ปิดคลิปไปเด้อค่ะ Jang ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักสไตล์แบบบ้านๆ เมียฝรั่งแบบบ้านๆ ชีวิตแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้ Jang แหน่เด้อค่ะเด้อ Jang ก็นำเสนอชีวิตที่ อ่าบ้านๆล่ะค่ะ ชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ ชีวิตที่สงบมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ชีวิตหรูหราสไตล์ที่ Jang เป็นเด้อค่ะคำว่าหรูหรานี่คือสไตล์ความหรูหราในแบบเรียบง่ายเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ เอาละค่ะ ไปเบิ่งมาหันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ ทุกๆการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ มีความหมายสำหรับน้อง Jang เนาะค่ะเนาะ กะหาเนาะเฮ็ดไปค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋าพอได้แบบว่ามีแนวเว้าแนวเฮ็ด ให้เจ้าของได้ให้โต Jang เนี่ยแหละค่ะ ได้รับรู้ว่า โอ้ Jang มาอยู่นี่ Jang ก็มีคุณค่านะ Jang มาอยู่นี่ Jang ก็เป็นผู้มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ผู้มีประโยชน์นี่ก็เป็นสิ่งที่ Jang ปรารถนาสูงสุดค่ะ ในส่วนที่ว่าอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะเฮาส่งพลังอันใดออกไป เดี๋ยวสิ่งนั้นก็สิสะท้อนกลับมาหาเฮาเองค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ Jang นำเสนอมันก็คืออ่าความจริงใจความบริสุทธิ์ใจและก็อยากเป็นผู้มีประโยชน์ อยากเป็นผู้มีคุณค่าต่อตัวเอง ต่อเพื่อนมนุษย์และก็ต่อโลกใบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคลิป Jang ก็สิมีสาระแหน่บ่สาระแหน่แต่ว่าทุกคลิปที่ Jang เฮ็ด Jang ก็เฮ็ดด้วยความตั้งใจและก็จริงใจเด้อค่ะเด้อเอาละค่ะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณ Thank you all for watching, my friends. I would appreciate that. Thank you so much. Bye bye. See you next time, next video. Okay, I hope you guys enjoy my video. Okay, thank you, thank you and thank you. บอกภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ <laughs> กะเนาะอืมก็บ่แม่นหยังดอกค่ะ Jang กะ อยู่กับสามีก็เว้าแต่ภาษาอังกฤษหมดมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะพอหันมาทาง YouTube มาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ Jang ก็อยากเว้าภาษาไทยภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ Jang แบบว่า อ่า บางเทื่อก็ลืมเว้าภาษาอังกฤษค่ะ Jang ก็มีเพื่อนต่างชาติติดตาม แต่ว่า Jang ก็มันก็คือว่าเนาะค่ะเนาะมันก็ลืมเราก็อยากเว้าภาษาที่เป็นภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะจ้าไปละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ